ไว้กินข้าวอัดคลิปก่อน
Up. Barcelona win it by the odd goal.
ไม่ให้มันไม่ยิงนะเนี่ยลูกสอง
Almost nothing in it.
ไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่รีบ
Perhaps a draw would have felt fairer.
thank you thank you อัดคลิปเดี๋ยวส่ง ให้ครับในกลุ่ม
That's the game, and they have won it at the margin.
เนี่ยลูกแรกอย่างงามอ่ะ
Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
ยอดอ่ะต้อง เข้า Hall of Fame มาลูก แรกอ่ะ
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to dictate with comfort.
นี่แน่อ๋อลูกหนึ่ง ง่ายเลย
อ่านยิงสองลูกอะไรแบบเนี้ยสุดยอด
เออลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
อันพระเอกเลยเขายิงแบบ สำคัญแบบสำคัญเขาไม่ยิงเขาเตะทิ้งเตะขว้าง
เขาก็
and to wish you all a very good evening.
<laughs> น่าดู ไม่เอาไม่ยิงแบบสำคัญเหมือนกัน ไม่สำคัญไม่ยิง โอ้ประตูเซฟนะเนี่ยตอนที่เราโดนสวนนะ นี่สุดยอดสุดยอด ครับผม
ครับสวัสดีครับอ่ะสวัสดีพี่สิงห์ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวส่งคลิปให้ครับ ครับเดี๋ยวบ่ายๆว่ากันอาจจะดูหนัง Netflix สักเรื่องสี่ห้าโมงเย็นออน
โอเคครับขออนุญาตออกที่ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ เดี๋ยวลูกที่เราเสียประตูหมกชนเสาอ่ะ อันทานข้าวครับ เดี๋ยวว่ากันค่ำๆเย็นๆ